ทักทายทุกคนยามมื้อเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ครึ่ง ตื่นขึ้นก็มาซักผ้าค่ะทุกคน ซักผ้าแล้วก็มาเบิ่งน้ำในกระติกน้ำร้อนค่ะ มีน้ำบ่ก็เอาน้ำใส่ค่ะ เพื่อที่จะกินกาแฟก่อนจ้า ต่อจากหั้นเราก็ไปนึ่งข้าวค่ะ บ่ได้ดังไฟดอกค่ะ นึ่งแก๊สนี่ล่ะเนาะ ง่ายดี <laughs> หลังจากนั้นก็ไปหดน้ำกกไม้ค่ะ ภาพอาจจะบ่ค่อยชัดเด้อค่ะทุกคน เพราะว่ามันยามเช้าเนาะค่ะ แสงบ่ทันได้ กล้องโทรศัพท์ก็บ่ค่อยดี จักเป็นอิหยัง ถ่ายคลิปออกมาแล้วมันมัวๆ เนาะจ้ะ ทุกคนอย่าตื่นหน้าข้อยเด้อ <laughs> หน้าสดๆ เฮาก็ลุกเนาะจ้า มาเอาข้าวออกจากกล่องค่ะ ข้าวเย็นที่ห่อไปเฮ็ดงาน จะเอาไปให้น้องไก่ค่ะทุกคน มันแข็ง เอามาอุ่นอีกบ่ได้จ้ะ เอาออกจากกล่องเอาใส่หม้อ แล้วก็สิเอาไปใส่น้ำขยำขยำให้ไก่ค่ะ ลดต้นทุนไปอีกมื้อหนึ่ง บ่เปลืองหัวอาหาร ก่อนไปก็มาซิกข้าวก่อนจ้า ข้าวขึ้นแล้ว นึ่งข้าวไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน กินข้าวเหนียวค่ะ ยามมื้อแลงค่อยกินข้าวเจ้าเนาะค่ะ ก็แล้วแต่มื้อ ต่อจากนั้นเราก็สิพาไปเกือไก่ค่ะ คอกไก่เราปิดแบบมิดชิดเลยค่ะ ออกบ่ได้ แต่ก็เก่งอยู่เด้อค่ะ บินออกคือกัน ออกทางปลายต้นมะขามพู้น ไก่หลายอยู่ค่ะ ไก่น้อยพวมออกใหม่ ม้วนน้อยๆ นี่ได้ประมาณ 5 เดือนแล้วค่ะ กำลังหลายเลยไก่
สวนสวยๆ ทำเอง
อีก 2-3 เดือนก็นำไปจำหน่ายได้ค่ะทุกคน <laughs> ผู้ใดอยากกินต้มไก่ก็ติดต่อได้เด้อจ้า เกือไก่แล้วเราก็จะมาส่ายข้าวค่ะ ส่ายข้าวก็ส่ายใส่สามกล่องค่ะ เอาไว้ผู้อยู่เฮือนกล่องหนึ่ง ไปเฮ็ดงานสองกล่องเนาะค่ะ กับคุณลุง ห่อให้ผู้ละกล่อง ห่อก็มื้อใดก็ บางมื้อก็กิน บางมื้อก็บ่ได้กินดอกค่ะ ห่อข้าวก็ได้ไปกินแนวใหม่ <laughs> ห่อข้าวไปบางเทื่อก็บ่กิน มันอากาศร้อนเนาะค่ะทุกคน ขนาดเช้าๆ นี่ยังร้อนเลย ต่อจากนั้นก็จะไปตากผ้าค่ะ ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะค่ะทุกคน ออกจากบ้านโมงหนึ่งค่ะ ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าต้องเฮ็ดเวียกไว้ก่อน เพื่อยามมื้อแลงเฮามาแล้ว เฮาเมื่อยจากเฮ็ดงาน เฮาก็บ่ได้ซักผ้า ต้องการพักผ่อนเนาะค่ะ มาฮอดเฮือนก็อยากพักผ่อน ซักผ้าไว้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะไปกวาดบ้านถูบ้านต่อค่ะ กวาดบ้านถูบ้านแล้วเราก็จั่งค่อยไปแต่งตัวไปอาบน้ำเนาะค่ะทุกคน กวาดไว้ มันรกค่ะ หญ้า มันหยาๆ บ่เป็นตาย่างเนาะค่ะ ภารกิจทุกมื้อก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ทุกคนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วบ่เนาะค่ะ ออกจากบ้านกันจักโมง คือจั่งเราเป็นนกนี่เนาะ ตื่นเช้าเราก็ออกไปหากินหาอยากค่ำมาก็มานอนพักผ่อนชาร์จแบตเจ้าของเนาะค่ะทุกคน
สวยสวยทำเอง
หลังจากนั้นเราก็ไปแปลงร่างค่ะ แปลงร่างเสร็จแล้ว เตรียมตัวไปทำงานค่ะ พู้นเด้ เพิ่นต้องแปลงร่างก่อนเด้ บ่ซั้นหมู่เพิ่นสิตื่น ผู้ใดเห็นก็สิตื่นเด้เนาะค่ะ ไปในสภาพนั้น <laughs> ไปค่ะ รถคู่ใจเราพร้อมแล้ว ไปทำงานที่เรารักกัน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว หาเงินมาให้ลูกไปโรงเรียน บ่มีงานบ่มีเงินเด้อค่ะทุกคน มีความสุขในการทำงานวันนี้นะคะทุกคน คนกับมอเตอร์ไซค์ก็บ่สมดุลกัน <laughs> มอเตอร์ไซค์ใหญ่กว่าคนเนาะค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปทำงาน เอา กลับมาหยังบาดนี้ โอ้ย ลืมโทรศัพท์